สวัสดีครับผมมาอยู่ผมช่องอาคีเกมมิ่งนะครับ วันนี้เราจะ ขับรถไปที่แบบหน้างานกันนะครับผมนะ จะเป็น Ford 7610 คันนี้นะครับ จะเป็นตัวแอร์ธรรมชาตินะครับผม เราจะเดินทางไปที่หน้างานกันนะครับผมนะ วันนี้มีงานปั่นนะครับ ทางค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับผม เรียบร้อย เดินทางกันนะครับผม ทางค่อนข้างที่จะไกลนะ ผมน่าจะประมาณ10โลได้10โลขึ้นนะครับผม โอ้เกือบเรียบร้อยครับผมถังขยะโอ้โห เอาเรื่องครับผม เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับผม โอ้คราวนี้ท่อลั่นมากนะครับ โอ้คราวนี้วิ่งได้เร็วมากนะครับผม โอ้เร็วมากนะครับ เอาเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห ต่ำจนได้นะครับ เราจะขับมุมมองภายในไปแล้วกันนะครับผม เสียงรถอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำยังไงถึงแบบ จะไม่มีเสียงติ๊ดๆอะไรนะ อันนี้ remap เครื่องมาใหม่นะผมนะวิ่งได้เร็วมากนะครับ ทางงานตัวนี้นะครับผมนะ ซ้ายมือนี่เองนะครับ มาตรงนี้นะครับผมโอ้โหทางยาวมากนะครับผม วันคลิปนี้เราก็จะเอาแบบ รถมาหน้างานเฉยๆนะครับผมนะ มาดูแบบ คลิปหน้านะครับผมนะเราจะมาปั่นให้ดูนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ